Bass in your face.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับไอธอร์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดูรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งไซส์ใหญ่นะครับแบรนด์ Mitsubishi นั่นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหาปาเจโร่อยู่นะฮะรถสวยๆเดิมๆนะครับจากโรงงานห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับในส่วนของคันนี้นะครับเป็น MITSUBISHI PAJERO นะครับสปอร์ตนะตัว สองจุดสี่ จี ที Premium ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับตัวรถเนี่ยเป็นปี สองพันสิบห้าจุดสิบเจ็ด นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับด่วนเลยนะฮะเกียร์ออโต้นะครับสีน้ำตาลเดิมๆจากโรงงานนะครับกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมหนึ่งเส้นนะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์หน้าให้ถึง สี่ จุดเลยทีเดียวนะครับใครที่ขับรถยังไม่ค่อยเก่งหรือไม่ค่อยคล่องเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามีเซ็นเซอร์ให้รอบตัวรถเลยนะครับส่วนไฟหน้าเนี่ยได้เป็นไฟหน้าเดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้วนะฮะตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็มีไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสีน้ำตาลเดิมๆจากโรงงานนะครับสำหรับคันนี้นะครับทางธอร์ออโต้ของเรานะครับเสนอขายอยู่ในราคาเพียง แปดแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่น สองจุดสี่ ตัวท็อปขับ สี่ ปี สองพันสิบห้าจุดสิบเจ็ด คันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวล้อกันบ้างนะครับ สำหรับล้อคันนี้นะครับจะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับได้เป็นแม็ก two-tone ปัดเงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับขอบ สิบแปด ล้อแม็กหกรูตรงรุ่นนะครับยางเนี่ยได้เป็นยางมิชลินนะฮะยางมิชลินปี สองพันยี่สิบ นะฮะสัปดาห์ที่ แปด นะก็ยังเป็นยางใหม่อยู่นะครับรหัสยางของคันนี้นะครับ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับดอกยางพร้อมใช้งานร่องลึกๆแบบนี้เลยนะครับส่วนโครงสร้างซุ้มล้อนะครับรอยซีลรอยเชื่อมตัวน็อตเดิมๆทั้งหมดนะครับคันนี้เนี่ยเขาพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าได้ไปใช้งานต่อได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับส่วนตัวรถเนี่ยเหลี่ยมสันเดิมๆคมชัดนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างไม่เคยมีประวัติของการเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับและก็ลูกค้าท่านไหนที่ออกรถกับทางบริษัทธอร์ออโต้ของเรานะครับเรารับประกันหลังการขายให้ถึงหกเดือนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะฮะเกียร์นะฮะเราดูแลให้ทั้งหมดนะครับบริการฉุกเฉินก็มีให้หนึ่งปีเช่นเดียวกันนะครับส่วนกระจกมองข้างของคันนี้นะครับจะเป็นโครเมียมนะครับเป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวพร้อมนะฮะติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยรอบคันภาษีพรบเราต่อให้ใหม่เรียบร้อยนะครับหมดปี สอ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเลยทีเดียวนะฮะคิ้วกันศาสตร์นะครับต่างๆเราจัดการให้เรียบร้อยนะครับส่วนมือเปิดของรุ่นนี้นะครับจะได้เป็นโครเมียมนะครับเป็นมือเปิดแบบ Smart Entry นะครับรุ่นนี้เป็นปุ่ม Push Start เรียบร้อยนะครับกุญแจเป็นรีโมทนั่นเองนะฮะมาดูรอบตัวรถกันต่อสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ รถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับรถสวยมากนะใครที่อยากได้นะครับในส่วนของรถเจ็ดที่นั่งนะครับแบรนด์ Mitsubishi คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยได้ลองขับ test drive ดูแล้วนะครับช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างนิ่มนะครับอัตราการเร่งนะครับในรอบต้นนะค่อนข้างดีเลยนะครับภายในกว้างๆนั่งสบายเบาะเนี่ย เข้ากับสรีระของคนขับเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของคันนี้กัน สำหรับด้านหลังนะครับฝาท้ายเดิมๆกระจกเดิมๆนะครับตกแต่งด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายแบบโครเมียมนะครับส่วนไฟท้ายก็เป็นของเดิมแท้ศูนย์นะครับแบบ แอล อี ดี ลากเส้นยาวขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยอยู่ที่ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง หกตัวเลยทีเดียวนะครับหน้าสี่ตัวหลังหกตัวนะครับคันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสิบจุดเลยทีเดียวนะครับรับรองว่าระบบความปลอดภัยนะครับค่อนข้างดีนะครับโลโก้ที่ติดมากับตัวรถเนี่ยค่อนข้างชัดเจนครบถ้วนนะคันนี้เป็นขับสี่นะครับหรือว่าเป็นตัว โฟร์ wheel นั่นเองนะครับสำหรับ Pajero Sport เนี่ยด้านหลังนะฮะจะมีในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับที่ติดมากับตัวรถเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ของตกแต่งนะครับสปอยเลอร์ด้านบนสวยๆแบบนี้จะมีไฟเบรกดวงที่สามอ่าอยู่ที่ด้านหลังหลังกระจกตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตัวประตูนะฮะ สำหรับภายในก่อนเลยนะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับสามแถวนะตัวเบาะเนี่ยสามารถพับเรียบแบบนี้ได้นะครับใส่พรมกระดุมมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวรถเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยและก็สะอาดตัวรถพร้อมใช้งานเลยนะครับส่วนโครงสร้างด้านหลังนะครับรอยซีลเดิมๆนะครับด้านขวารอยซีลเดิมนะฮะตัวจุดเม็ดอาร์ตชัดเจนแบบนี้นะครับน็อตฝากระโปรงท้ายเนี่ยไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยขันนะครับไล่มาที่ด้านซ้ายนะครับก็เช่นเดียวกันตัวน็อตเดิมนะครับจุดเม็ดอาร์ตชัดเจนแบบนี้เลยนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับมาดูฝากระโปรงกันนะครับตัวจุดเม็ดอาร์ตเนี่ยอยู่ครบทั้ง สี่จุดสี่ มุมนะครับรถเดิมๆจากโรงงานคันนี้นะฮะใครที่สนใจนะฮะหรือว่ากำลังตามหาอยู่ก็ห้ามพลาดเลยนะฮะสำหรับในส่วนของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับปี สองพันสิบห้าจุดสิบเจ็ด คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะเป็นตัวท็อปเครื่อง สองพันสี่ ราคา แปดแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะฮะบริษัทธออโต้ของเรานะครับติดถนนใหญ่นะครับสุวินทวงศ์นะฮะกรุงเทพมีนบุรีนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีนะฮะบิ๊กซีสุวินทวงศ์แบบนี้เลยนะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยมองง่ายๆหากันง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะครับ สำหรับภายในนะครับจะได้เป็นโทนสีดำล้วนนะฮะจะได้เป็นโทนสีดำล้วนสวยๆแบบนี้เบาะหนังภายในกว้างๆดูสะอาดสะอ้านนะครับสบายตาและได้เบาะถึงสามแถวผมไล่กันที่แผงประตูกันก่อนนะครับประตูเดิมๆโทนสีดำตกแต่งด้วยสีดำเช่นเดียวกันที่พักแขนได้เป็นหนังนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับพอถัดเข้ามาเนี่ยจะมีในส่วนของระบบ park sensor ต่างๆให้ครบเลยนะครับระบบการเลื่อนถลายปุ่ม Engine Start นะครับกระจกปรับและพับไฟฟ้านะครับส่วนพวงมาลัยของรุ่นนี้นะครับได้เป็นพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานแบบพวงมาลัยแบบ multifunction นะมี cruise control เชื่อมต่อบลูทูธมีระบบใส่เกียร์แบบ Paddle Shift ให้นะครับส่วนเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับสีดำสภาพสมบูรณ์นะครับก็มีรอยช้ำแค่ฝั่งคนขับนะตรงทางขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติของตัวรถมือสองนะครับแต่ว่าเราก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้แล้วนะครับเบาะไม่ยับนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยจะได้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ผมขอสตาร์ทเครื่องเลยนะครับจะได้ดูเลขไมล์กันด้วยนะฮะสำหรับคันนี้ มาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับไมล์น้อยๆนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อยสิบแปด โลเท่านั้นนะครับอันนี้ไมล์แท้นะฮะสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับส่วนคอนโซลเนี่ยจะเป็นโทนสีดำหน้าจอเครื่องเล่นเนี่ยเป็นแบบ touch screen นะครับมีในส่วนของระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะฮะเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม ดี วี ดี ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะครับมีช่องแอร์ตู้หลังช่องชาร์จไฟนะครับเกียร์ออโต้นะแล้วก็ตัวเปลี่ยนขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางนะครับในส่วนของคอนโซลเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับสำหรับคันนี้มาดูในส่วนของเบาะแถวที่สองกันต่อนะฮะ เบาะแถวที่สองเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับขึ้นลงง่ายนะมีทางอ่ามีที่จับนะครับในส่วนของทางขึ้นให้ด้วยทั้งสองฝั่งทั้งสองมุมประตูเลยนะครับภายในกว้างๆเบาะพับง่ายพับสบายนะครับ อ่าดูได้เลยอันนี้เนี่ยผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะพื้นที่เหลือตรงหัวเข่าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของที่พักแขนก็มีให้นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วแบบนี้ให้ด้วยนะครับนั่งสบายปิกนิกกันด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านบนตรงกลางก็จะมีหน้าจอนะครับให้เล่นกันด้วยนะครับใครที่อยากดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะคันนี้ก็สามารถจัดให้ได้นะครับแล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยตัว ดี วี ดี เนี่ยเสียบจากตรงนี้ได้เลยนะครับมีแอร์ตู้หลังนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero เนี่ยจะมีแอร์ตู้หน้าและก็ตู้หลังนะครับใช้งานง่ายรับรองว่าลูกค้าที่นั่งอยู่ด้านหลังเนี่ยก็ไม่ร้อนอย่างแน่นอนนะครับส่วนเบาะแถวที่สามนะครับก็สามารถพับได้นะครับสามารถพับได้นะครับจะใช้เป็นที่นั่งนะครับหรือว่า จะพับเก็บของก็ได้นะครับอ่ะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลย มาดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ดี ไอ ดี นะฮะ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดิมๆจากโรงงานนะครับดูได้เลยนะครับตัวเครื่องเดิมแท้ศูนย์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตนะครับที่รอยมีรอย mark หรือว่ารอย คิว ซี จากโรงงานนะครับครบถ้วนตัวเครื่องเดิมนะครับไม่เคยโดนผ่าเครื่องนะครับไม่เคยแต่งเครื่องนะฮะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับคันนี้รถสวยมากภายในสะอาดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับส่วนโครงสร้างนะครับตัวน็อตคานด้านในนะครับด้านซ้ายนะฮะไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดนะครับจุดรอยเชื่อมหรือว่าจุดเม็ดอาร์ตเนี่ยอยู่ครบถ้วนชัดเจนนะครับน็อตฝากระโปรงนะฮะไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดเช่นเดียวกันนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานไล่ลงมาเลยนะครับทางด้านแก้มซ้ายนะครับไม่มีรอยแกะนะครับคานหน้านะครับไม่มีรอยแกะนะครับตัวคานนะครับสม่ำเสมอสีไม่มีผิดเพี้ยนนะฮะไล่มาที่ด้านขวานะครับก็เป็นโครงสร้างเดิมเช่นเดียวกันนะครับเรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างและเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับว่าคันนี้เนี่ยไม่เคยมีประวัติของการเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะและมี warranty หลังการขายให้ถึงหกเดือนนะครับในส่วนของประกันเครื่องยนต์และก็ก็และก็ตัวเกียร์นะฮะสำหรับคันนี้นะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงถนนใหญ่นะครับเส้นสุวินทวงศ์นะครับกรุงเทพมีนบุรีเราอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเองนะครับบริษัทธอร์ออโต้นะฮะอยู่ติดถนนใหญ่หากันง่ายๆมาไม่ถูกนะครับ add ไลน์มาก็ได้เดี๋ยวส่ง location ให้นะครับสำหรับคันนี้ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้าจุดสิบเจ็ด นะครับเราย้ำราคาอีกครั้ง แปดแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสีน้ำตาลเดิมๆจากโรงงานคันนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมไอธอร์ออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ